สวัสดีครับ Gazzy 4x4 นะครับ ผมไบคอน Gazzy นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Ranger Bi-Turbo ตัวนี้เป็นตัวก่อน Next Gen รถเนี่ยวิ่งไปสักประมาณเกือบแสนโลแล้ว ลูกค้าบอกว่าโช้คเดิมมันไม่ค่อยเกาะแล้ว ก็คือเหมือนโช้คเนี่ยจาก 100%เนี่ยที่เราออกมาป้ายแดงเนี่ยพอเราใช้มาสักแสนโลเนี่ยมันประสิทธิภาพจะเหลือประมาณ 30-40%แล้ว ถามว่ามันพังไหมมันไม่พัง แต่ว่าประสิทธิภาพมันลดน้อยถอยลง ลูกค้าก็เลยจัดชุดใหม่อัปเกรดเป็นชุดโช้คหน้าหลังของ Profender นะครับ ก็ประสิทธิภาพดีกว่าโช้คป้ายแดงแน่นอน คันนี้เป็นเลือกเป็นชุดหน้าเนี่ยเป็น TUNESERIES 2.5 นะครับ มีสปริง แล้วก็มีเบ้าโช้ค แล้วก็เป็นแกนใหญ่กระบอกใหญ่ upside down ปรับ compress rebound ได้ ในส่วนของเจ้าตัวโช้คหลังตรงนี้สุดตารางเช่นเคย ก็เป็น BYPASS ตัวนี้ compress rebound 24 ระดับ แล้วตัวนี้มาพร้อม sub tank ด้วยนะครับ ปรับนิ่มแข็งได้ คันนี้นะครับ อัปเกรดช่วงล่าง เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วตั้งศูนย์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลองเช็ค feeling ในการขับขี่ดูว่าเป็นยังไง ดีกว่าเดิมแน่นอนแหละ